กำเนิด Petroleum Petroleum คืออะไรนะแล้วก็ ปิโตรเคมีคืออะไร อ๋อ Petroleum คือน้ำมัน แล้วปิโตรเคมีล่ะ คืออะไร เราจะเอาน้ำมันไปทำอะไรนอ โอเค สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า Petroleum และปิโตรเคมีคืออะไร ในวันนี้ผมนายจิรัตน์มาประสิทธิ์ สวัสดีครับ จะพาไปรู้จักเกี่ยวกับ Petroleum แล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ จะเป็นยังไงขอติดตามกันดูเลยครับ
โอเคครับ มาเริ่มที่หน้าปกกันเลยนะครับ หน้าปกก็จะมี Petroleum แล้วก็ปิโตรเคมีนั่นเอง มาเข้าสู่หน้าถัดไปครับ ก็จะเป็น topic หรือหัวข้อ ก็จะบ่งบอกถึง Petroleum แล้วก็เกี่ยวกับปิโตรเคมี ในปิโตรเคมีนั้นก็จะมี upstream intermediate stream แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นของ downstream นั่นเองครับ หน้าถัดไปครับก็คือเกี่ยวกับ Petroleum หัวข้อแรก Petroleum คืออะไร หัวข้อที่ 2 Petroleum มาจากที่ไหน ก็สุดท้าย Petroleum มีการขนส่งอย่างไร ต่อมาสารประกอบ Petroleum อะครับก็คือสารประกอบของคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจน จะมาจับตัวกัน โดยเมื่อจับตัวกันแล้วจะออกมาเป็นน้ำมันดิบ แล้วก็แก๊สธรรมชาตินั่นเองครับ
ต่อมาก็จะเป็นการสำรวจนะครับ ข้อแรกจะเป็นการสำรวจทางธรณีวิทยา ข้อที่ 2 ก็จะเป็นการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ และสุดท้ายก็จะเป็นการขุดเจาะสำรวจครับ ต่อมาเรามาดู 5 ปัจจัยที่ทำให้เกิด Petroleum กันครับ 1. Source rock 2. Petroleum movement 3. Reservoir rock 4. Cap rock และสุดท้ายเป็นโครงสร้างของ Petroleum ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการเกิด Petroleum นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นดินต่างๆ ก็จะมีน้ำ มี reservoir rock และสุดท้ายก็จะมี cap rock Petroleum นั้นเกิดจากซากพืชซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ โดยการได้รับความร้อนจากพื้นดิน แล้วก็มี pressure มากด ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานหลายล้านปี ถึงจะทำให้เกิดน้ำมัน Petroleum หรือแก๊สธรรมชาตินั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นโครงสร้างของ Petroleum ครับ อย่างรูปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโครงสร้างแบบรูปโดม รูปตรงกลางก็จะเป็นโครงสร้างแบบเลื่อนลอย และสุดท้ายจะเป็นรูปโค้งประทุมคว่ำนั่นเองครับ การขนส่ง Petroleum เราจะใช้เรือขนาดใหญ่ มาบรรทุกน้ำมัน crude oil ที่เราได้รับจากแท่นขุดเจาะ จะส่งมายังเรือ เราจะส่งไปยังท่าเรือน้ำลึก เราจะส่งน้ำมัน Petroleum นั้นมาเก็บที่แท้ง crude oil ต่อมาเข้าสู่หัวข้อของปิโตรเคมีนะครับ หัวข้อแรกก็คือปิโตรเคมีนั้นคืออะไร หัวข้อที่2 upstream คืออะไร ปิโตรเคมีคืออะไรก็คือ ผลผลิตที่ได้จาก Petroleum น้ำมันหรือแก๊สธรรมชาตินั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสารต่างๆ ที่ได้จากกระบวนการทางเคมี อันนี้จะเป็นแผนภูมิคร่าวๆว่าเราส่งน้ำมันดิบไปที่ไหนบ้าง ต่อมาเป็น intermediate intermediate นั้นในของ GC แล้วเนี่ยก็จะมีทั้ง aromatic olefin แล้วก็ฟีนอล อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างคร่าวๆครับว่า plant aromatic ได้ product มาเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ olefin ได้ product มาเป็นอะไรบ้าง และเรามาทำเป็นอะไรบ้างนั่นเอง ต่อมาเรามาเข้าสู่ช่วงของ downstream กันครับ downstream คืออะไร downstream ก็คือเป็นการรับสารตั้งต้นมาจาก intermediate stream เพื่อที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น ถุงพลาสติก ฝาขวดน้ำ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับขวด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอข้างต้น ก็ถ้ารายละเอียดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ด้านล่างข้อมูลเบื้องต้นให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ